นี่นะครับทริปนี้นะครับเราจะพากันเดินทางมุ่งหน้าขึ้นทับเบิก ต้องบอกเลยว่า Horizon สามร้อย เอส อาร์ คันนี้ยังไม่เคยขี่ขึ้นไปแล้วทริปนี้นะครับ บอกเลยว่าทดสอบครับ แบกของ ทดสอบดูเต็มเต็มแม็ก ไปลองดูว่าจะขึ้นไหวไหม คิดว่าไหวไหม ไหวนะครับ คิดว่าไหวไหม Horizon
ไหวดิ
ไหวนะ
ตึงๆอ่ะ
โอเค
ตึงๆอ่ะ
อ่า ไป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 
หมายถึงพี่นะตึงๆอ่ะ
<laughs>
เออ
ไปพี่เป้นำ
แบบหนึ่งเด้ออุ้ยเราต้องแซงเขาอีกรอบปะเนี่ย
เออ
ไป
อย่าไปกลัว
โอเคสัญญาณยังอยู่ใช่ปะ
นี่ยังอยู่ยังอยู่
โอเค
โอ้บอกแล้วเราได้หมอกเห็นไหมน่ะ
แหมตึงแต่หัววันเลยนะคันเร่งพี่เนี่ย
เออไม่ดีไง
<laughs>
ไม่ดีไง
ฮะ ดีอะไรเรายังไม่ทันขึ้นเนินเลย <laughs> รีบตึงไปไหน ตึงแบบว่าเติมจะไม่ขึ้นน่ะ
ยังไหวเปล่าคันหน้า
ไหวโถ่
เฮ้ย
ไอซูโม่เอ็กนั่นน่ะเขาลงมาน่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไหวไหว ชมหมอกอยู่แต้มบุญจะถึงหรือเปล่ารอบนี้รอบที่ห้าแล้ว
<laughs>
เจอแต่หมอกฟุ้งยังไม่เคยเจอทะเลหมอกที่นี่
โอ้ยมาเวลานี้น่าจะยาก ถ้าได้ก็โอ้โหสุดไปเราอะ
โอ้แต้มบุญจัดเลยอะถ้าเห็นทะเลหมอกที่นี่
เออ
ได้อยู่โอ้ตึงเปีย
นี่คานขึ้น
ต้องแซงคันนี้ว่ะ
ตอนเนี้ย
ไม่งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไม่ไหว
เออพี่แซงได้แซงไปก่อนเลยเดี๋ยวผมตามไป
เดี๋ยวพี่ดูให้
มีรถ
มาถ้ามาได้นะไม่มีรถไม่มีไม่มี
โอเค โอเคกำลังหมดปอกตามไป
ไม่ไม่ แต่ว่าโค้งครับ
เออไปแล้ว
สองโค้ง
ทำไม่ไปขึ้นไม่ได้แน่
เออ
<laughs> ตอนนี้แหละ
โอ้ยสบายของพี่ได้อยู่ยังได้อยู่
อ๋อ
แต่คันหน้านี่จะไหลหากว่า ตึงเหรอ
ได้พอผมส่งมา เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยส่งไม่ได้เนี่ย
โอ้โห แล้วเขาสี่ เขาสี่คูณใช่อะดิเขาสี่คูณสี่ด้วยอะเขาเขาคานขึ้นแล้วเนี่ยสองคันหน้าเราเนี่ย
อ้อ หมดปอก
เอ้ยเขาไม่ต้องส่งไง
หมดปอก
เออเราจะขึ้นเขาได้ไหมเนี่ยสองคันเนี่ย
เฮ้ยยังได้อยู่สี่สิบ สี่สิบห้าสิบ
แต่พี่ต้องขึ้นทีเดียวสองคันนี้เลยนะ
ขึ้นขั้นไปก่อนดิ ขึ้นขั้นไปพี่ขั้นไปได้
ขึ้นไม่ได้วะ
รอก่อน
อ่าให้เขาไปก่อนทั้งนั้นนะ
ใช่ให้เขาไปก่อน
พับนะ
โค้งนี้พับโค้งนี้พับ
พับแล้ว
ให้เขาไปก่อนเหลือเหลือให้ส่งหน่อย ไปส่งไป
โอ้โห ไอ้เหี้ยเขาปล่อยคาน ชิปกูแล้ว
ไปก่อนเลยพี่ไปได้ไปก่อนเลย มีรถปะ ไปไปก่อนเลยไปได้ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
ไม่มี ไม่มี คง ไม่มีไม่มีรถไม่มี ไม่มีเลย
ไม่มีนะ ถ้ามีบอกนะ
ไม่มีไม่มี
ไปก่อนเลยนำไปก่อนเลย
อ่าอ่าอ่า
โหหมดปอก
ยังโล่งอยู่ยังโล่งอยู่ยังโล่งอยู่
หมดปอกคางขึ้นไป
กี่โค้งแล้ว
มี
โอ้ตรงนี้ตรงนี้มาแล้วรถกระบะมารถกระบะมาหนึ่งคัน
โอเค โอเคขึ้นมาแล้วแซงได้หมดแล้ว สุดปัง
โอ้โห อ้าวชิบหายตรงนี้แหละ
ทำไมอ่ะ
traction ทำงานเกือบ
ตัดไง
ตรงโค้งมีตรงตัดตัดจุดตัดตรงโค้งมันมีหลุม เป็นเนินอ่ะ
โอเค โห ยี่สิบอ่ะ ขี่มายี่สิบอ่ะ โคตรบ้าเลย
สี่สิบ
เออ
สี่สิบอ้าวลืมถ่ายให้ ลืมถ่ายเพื่อเก็บฟุตนี้ไว้
ยี่สิบสามสิบทริปนี้
สี่สิบของพี่ได้สี่สิบ รอบสี่พัน
ทางขึ้นทางขึ้น
เติมได้นิดหน่อย
สามสิบตอนเนี้ย <laughs> โอเค
โอเค ตรงโค้งโอ้โหดินระวังนะ ทำไมเขาปล่อยดินเลอะถนนขนาดนี้วะเนี่ย
เออ บานเลยเข้าในไม่ได้
อุ้ย
อ่า สุดยอด
ไอ้เหี้ยลอยล้อลอย ไม่ขึ้นแล้วห้าพันรอบสี่สิบ
ไป ไป ไป
ไหวไหมไหวไหม้
ได
เอ้ยได้สบาย
ชิว
โหหมอกสวยจัด ไม่เขิน
อ่ะ โอ
<laughs> สองโค้ง
้โหขึ้นไปขึ้นไปลูกสามสิบสามสิบได้อยู่
อื้อหือหินจะบ้าตาย
อยากส่งนะ แต่บานกว่านี้ไม่เอ้ยเบนโค้งกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ชันกว่านี้ไม่ไหวแล้วมั้ง
ได้อยู่ผมว่าไอ้ตรงเลยที่ตรงนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะหนักกว่าว่ะ
ทำไม
โอ้สบาย พับนี้ขึ้นได้นะยี่สิบสามสิบ
โอ้ จอดเต้า
ไปเลย
ไปเลยใช่ไหม
เออ
ไม่มีอะไรเลยว่ะฟุ้งว่ะไม่สวยว่ะ
ส่งแล้วผมอะ แต่แม่งมันแบนโค้งไม่ได้ว่ะ ขาตั้งมันจะขูด
แบน อ๋อ
โอ้
แบนโค้งไม่ได้ทีนี้โค้งมันก็กว้างเป็นเรื่องอีกทีเนี้ย
เออ ขาตั้งมันจะขูด โอ้ขึ้นได้สบายแล้ว
มันจะมีโค้งไหนว่าที่ชอบล้อปั่นกัน
ไอ้ตอนไปฮาดูบิมันมันชันไหมไม่ชันเนาะ
อู้สามจี ว่ะ สามจี
ฮาดูบิอะพี่ชันป่ะวะ
สายจะหลุดไหมเนี่ยโอ้โหหมอกพี่สายข้างหน้า
ข่าวโบ ข่าวโบ ได้ยินอยู่ปะ
ได้ยินได้ยินอยู่ยังได้ยินอยู่
โอเค
โอ้ตึง ตึงหมดปอก
หมดเหมือนกัน อ่า
อืมอย่างตึง
สี่สิบ อ่า
อือหือ
เออ โอ้ยปะทะไอหมอก
เออหมอกใช่ไหมพูดแล้วเหมือนมีควันควันยังไงไม่รู้
ใช่ ใช่หมอก
อ๋อโน้มแล้วโน้มช่วยแล้ว
เออ โอ้ย เอ็น เอ็กซ์
เอ็น เอ็กซ์ เอ็น เอ็กซ์ เฮ้ยหน้าตาดีเว้ยขนาดเกียง
เออ
ๆโอ้โห
เออขึ้นไปลูก โอเคสี่สิบ ได้อยู่ ไม่เคยขึ้น
ได้ได้
ไม่เคยขึ้นแบบลุ้นขนาดนี้มาก่อน
ทำไมนะ
ไม่เคยขึ้นทับเบิกแบบลุ้นขนาดนี้มาก่อนเลย โอ้
ดี
เฮ้ย
หมดชุดนี้ผ่านยอดแจ๋วแล้ว
โห นี่แหละ
เนี่ยชุดเนี้ยชุดเนี้ยของแท้ชุดเนี้ยชุดเนี้ย
ได้อยู่ ยังมาสามสิบสี่สิบ
สบาย
เออ ยังมาสามสิบสี่สิบ
นี่เป็นครั้งแรกสำหรับเจ้า Horizon สามร้อย เอส อาร์ รถผลงานแบรนด์คนไทยที่บูมได้ขับขึ้นมาในสภาพที่แบกของเต็มกำลังนะครับ บอกเลยว่าขึ้นได้นะครับทับเบิก อาจจะแบบมี feeling ที่แบบต้องลุ้นหน่อย เพราะว่ารถมันหนักนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ไล่เม็ดออกให้เบาลงครับ และทริปนี้เราขึ้นมาเพื่อกินข้าวแค่นั้นเลยนะครับ ชีวิตของคนอยู่บ้านไม่เป็น แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับ